สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก KNOW Name ทุกท่านเลย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดุกมาพร้อมกับซีดานสุดหรูของ Audi นั่นก็คือ Audi A8L Hybrid รวมเทคโนโลยีที่ Audi จะยัดใส่ได้ในช่วงนั้นนะครับ บางคนก็เรียก Audi บางคนก็เรียก Audi เรียกตามตัวแทนจำหน่ายที่เขาเรียก เดี๋ยวนี้แล้วกันเนาะเรียก Audi นะครับ ก็คือเรียกตามภาษาเยอรมัน คันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2013 เลขไมล์ 124,000 ราคา 1,189,000 โอ้โห ออกห้าง 6 ล้านกว่า สภาพนี้ได้รถธงหรือรถรุ่นท็อปของ Audi ในยุคนั้น สภาพสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผมว่าออปชั่นเต็มๆ สภาพสวยๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรามาดูห้องเครื่องกันเลยสำหรับ A8L คันนี้ ฝากระโปรงหน้าก็เบาเบาหวิวเลยครับ เป็นอลูมิเนียมเนาะ ห้องเครื่องนี่เครื่องเล็ก ให้กำลังสูงนะครับ ก็ดูสภาพโดยรวมกันก่อนละกันว่ามันปิดมาหมดเลยนะครับ สวยๆ ใสๆนะฮะ เป็นเครื่องเบนซิน 2,000 นะครับ เทอร์โบนะฮะบวกมอเตอร์ไฟฟ้า แรงม้าสูงสุดก็ อยู่ที่ประมาณ 245 ตามสเปคนะครับ จับคู่กับเกียร์คลัตช์คู่ 7 สปีดของเขา มันก็เลยทำให้รถคันนี้เนี่ยแรงม้าเนี่ยถ่ายลงพื้นแบบเต็มๆ การสูญเสียแรงม้าค่อนข้างน้อย นะฮะ พอถ่ายลงพื้นแบบเต็มๆปุ๊บวิ่งเต็มกำลังตัวรถน้ำหนักเบาเนื่องจากตัวถังเป็นอลูมิเนียมและวัสดุ ในหลายๆอย่างของเขาเนี่ยเน้นเป็นอลูมิเนียมแทบจะทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Audi เนาะ Audi เด่นเรื่องอลูมิเนียมนะก็เลยทำให้เจ้าเนี่ย เป็นรถใหญ่ที่นั่งสบาย เครื่องเล็กแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ดูห้องเครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูออปชันรอบคันกันครับ อย่างที่ดุ๊กบอกไป Audi เนี่ยตัวถังเขาเป็นอลูมิเนียมนะ ปลอดสนิมอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของสนิมเหล็กนะครับ แล้วก็ได้น้ำหนักเบาการซับแรงกระแทกที่ดี แล้วคันนี้ก็ A8L เนาะรุ่นฐานล้อยาวยาวจริงๆนะ5เมตร2กว่าๆด้วย เริ่มที่ไฟหน้ากันเลยดีกว่านะฮะ ไฟหน้าเขาก็จะเป็น LED นะครับ มี Daylight LED นะครับ เป็นไฟลักษณะนี้ กระจังหน้าทรงนี้แบบใหญ่ๆ สัญลักษณ์ 4 ห่วง ไอ้ 4 ห่วงเนี่ย ต้นกำเนิดของเขามันเกิดจากการรวมตัวกัน 4 บริษัทนะครับ แล้วก็คันนี้กล้อง 360 นะครับผม แล้วก็จะเห็นมีกล้องด้านหน้าตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Night View นะครับผม กล้องมองภาพตอนกลางคืนนะเซ็นเซอร์รอบคัน สีดำดุดุมาด้านข้างก็จะ มีแบชไฮบริดนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ล้อเดิมโรงงานครับ 20 นิ้วนะฮะ ใหญ่ๆ สวยๆ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม มาพร้อมกับยาง 265 40 ไซส์เดียวกันหน้าหลังนะครับผม คันนี้เป็นรถขับหน้า ยางที่ได้เป็นยางปี 19 นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้ว คันนี้เป็น smart key 4 บานนะครับ ก็ ล็อกรถตรงนี้นะ ฮะตรงปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็สอดมือเข้าไปที่มือจับก็ปลดล็อก เดี๋ยวไว้สาธิตให้ดู ซันรูฟ นะครับ นี่ เป็นแบบ 2 ตอนนะครับ2 ตอนในที่นี้ก็คือแยกการทำงานหน้าหลัง ด้านหลังเนี่ยก็จะสั่งโดยผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็สั่งโดยคนขับนะฮะ สวยๆครับผม ยาวๆ นั่งสบายๆนะครับ ไฟท้ายก็ เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะเจอ badge A8L นะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ไฮบริดด้านหลังนะฮะ พื้นที่เก็บของนะครับ ฝาท้ายเขาก็เป็นไฟฟ้านะครับ พื้นที่เก็บของโอเคแหละ พอมันเป็นไฮบริดปุ๊บ ตรงนี้เป็นแบตนะฮะ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ยังเพียงพอสำหรับใส่ถุงกอล์ฟ1ถุงนะครับ ได้แนวยาวแบบนี้ นะฮะ นี่เป็นอุปกรณ์นะครับ ติดรถเนาะ แล้วก็มีเป็น ปั๊มลมไฟฟ้าให้นะครับ ไฮไลท์ของมันอยู่ในตัวรถ เดี๋ยวเราไปชมในรถกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวสาธิตในส่วนของ smart key ให้ดูก่อนนะฮะล็อกรถ นะครับ กระจกเขาก็จะพับแบบนี้เนาะแล้วก็ปลดล็อกนะฮะ เปิดประตูเข้ามานะฮะก็จะเป็นการตกแต่งด้วยหนังสีเทานะครับผมแล้วก็ลายไม้ ที่ดุกมองแล้วมันเหมือนลายหินอ่อนนะฮะโอ้โหสวยหรูมากเลย แล้วก็แถบอลูมิเนียมนะครับ หนังนี้เป็นลักษณะหนังแบบกำมะหยี่เนาะตรงนี้เป็นปุ่ม ควบคุมกระจกต่างๆนะครับ นะ โอเค ที่สำคัญเลยนี่มันได้ลำโพงคือชุดเครื่องเสียง Bang & Olufsen นะครับ ก็คือเป็นเครื่องเสียง ระดับสูงที่ใช้ในรถยนต์รุ่นท็อปนะครับผม premium car ตัวท็อปซีรีส์ 7 S Class ก็จะใช้เครื่องเสียงระดับนี้ แต่ก็จะต่างยี่ห้อกันออกไปบางทีก็เป็น Burmester บ้าง Mark Levinson บ้าง ของ Audi เป็น Bang & Olufsen นะครับ ภายในสภาพสวยๆหรูมากๆนะครับ นี่ ตรงนี้เป็น สวิตช์เบาะนะครับ ในส่วนของการปรับเบาะไฟฟ้าก็ขึ้นลงดันหลังทุกอย่างครบนะฮะ โอเค เดี๋ยว เราเข้าไปนั่งแล้วสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับ เข้ามานั่งในเจ้า A8 แล้วนะครับ A8L เนาะต้องมีตัว L ด้วย มันเป็นฐานล้อยาวกุญแจเป็นทรงนี้นะครับ ขอ กดปุ่มสตาร์ทก่อน นี่ปุ่มสตาร์ทที่นี่ ถ้าไฟพอเขาก็ยังไม่ติดเครื่องยนต์ คันนี้ไมล์124,000นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction 3 ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้เนาะนะฮะ ปุ่มไฟนะครับ ก็จะเป็นบิดๆอยู่ตรงนี้นะฮะ ออโต้ไฟหรี่ไฟใหญ่นะครับ ปรับ ในส่วนของความสว่างหน้าปัดนะฮะ นี่อันนี้เป็น Night View เดี๋ยวกดให้ดู นะครับ นี่เราโชว์แบบนี้นะฮะ เพิ่มความปลอดภัยเวลากลางคืนนะครับ โอเค มี paddle shift ให้นะครับ ซ้ายขวา ก้านตรงนี้เป็นก้านปัดน้ำฝน นะฮะ ด้านซ้ายเป็นก้านไฟเลี้ยวนะครับผม ก็ดิฟไฟต่างๆ ก้านซ้ายล่างเป็น cruise control แล้วก็ปุ่ม อันนี้เห็นไหมฮะ ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับนะเดี๋ยว ปึ๊บ ต้องหักพวงมาลัยนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ นี่คือ ปุ่มปรับพวงมาลัยนะครับ ขึ้นลงเข้าออกนะฮะ โอเค ประตูดูด 4 บานนะครับหรูสุดๆกันไปนะฮะ โอเคนะครับ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ซันรูฟนะครับ เป็นแบบนี้นะ แยกกันตอนหน้า นะ แล้วก็ตอนหลังมันสั่งการแยกกันนะครับ นี่เปิดปิดม่านนะฮะ ก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดไม่เป็นแมนนวลนะครับผม ลองเปิดให้ดูลองเปิดให้ดู นะฮะ นะครับผม ด้านหน้าเป็นกระดกด้านหลังก็จะเป็นเปิดนะครับ โอเค ปิดก่อนปิดก่อน นะครับ มาดูในส่วนของ คอนโซลกลางกันนะครับ ก็ช่องแอร์ตรงนี้ Audi MMI นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ ของ Audi เขานี่เปิดปิดตรงนี้นะกดปุ่มเปิดนะ แล้วเขาจะเด้งขึ้นมา แบบนี้นะฮะ ปิดเสียงกันเนาะนะครับ ก็ตรงนี้เป็นโหมด EV นะครับ ก็คือใช้ไฟฟ้าล้วน แต่มันก็วิ่งได้ระยะแค่ไม่กี่กิโลครับ เพราะมันเป็นไฮบริดแบตไม่ได้ใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเกี่ยวกับแอร์ต่างๆนะครับ แอร์ที่เบาะ ฮีเตอร์นะครับผมนะฮะไล่ฝ้าต่างๆเนาะ ถัดลงมานะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุม MMI นะฮะ นี่ก็เลื่อนตรงนี้นะครับผม Navi นะครับ กดปุ่ม back นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวเลขทัชสกรีนนะครับ ออปชันเยอะจริงๆ ไว้ใครมาดูก็มาลองเล่นนะฮะ คันเกียร์จะเป็นคันเกียร์ใหญ่ๆแบบนี้ จับอย่างนี้นะฮะนี่ปกติเราจะเจอแบบจับแนวตั้งเนาะ อันนี้จับแนวนอนนะครับ เหมือนคันโยกเครื่องบินอ่ะ ก็จะเป็นเกียร์คลัตช์คู่ 7 สปีด ชุดคลัตช์2ตัวทำงานคู่กัน ชุดหนึ่งจับเกียร์เลขคี่ ชุดหนึ่งจับเกียร์เลขคู่นะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วในการเปลี่ยนเกียร์ก็จะเยอะ นะครับผม แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮ โอ้โห มาแน่นๆนะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่แก้วน้ำปึ๊บ ครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ในส่วนของการขับขี่เนี่ย เจ้านี่มีโหมดด้วย แล้วก็เป็นโช้คไฟฟ้าด้วยนะฮะ นี่ ให้กดให้ดูนะครับ ก็จะมี Comfort นะฮะ Auto Dynamic แล้วก็ Individual ที่เซตค่าเองนะครับผม แค่ขับ Auto เนี่ย ให้ช่วงล่างเขาปรับ โอ้โห มันสบายสุดๆเลยครับผม นี่ขนาดยังไม่ต้องไป Comfort นะ แล้วก็ถ้า Individual เราก็เซตเองในแบบที่เราชอบได้อีกนะครับ สุดยอดจริงครับ A8L ดูช่องเก็บของด้านหน้าสิ ครับ ก็จะมี ในส่วนของ DVD Changer ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น ที่เก็บของตรง ที่วางแขนนะครับ มีแจ็คอยู่ตรงนี้นะฮะ Audi เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นเหมือนกับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมเยอะมากๆนะครับ เด่นตรงนี้จริงๆนะฮะ ออปชั่นเต็มๆแบบนี้ขับเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นรถขับหน้านะ แต่ว่าโอ้มันขับดีมากๆเลยอะ smooth อัตราเร่งดี เกาะถนน ทันใจด้วย เป็นรถใหญ่นะครับ แต่ ตอนขับเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่เลยอะด้วยการเซตระยะฐานล้อที่มันเหมาะสมเนาะ ขับดี ประหยัดน้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองทำได้ครับ 12 โลลิตร รถไซส์ใหญ่อย่างนี้นะ ยังทำได้ 12 โลลิตร โอ้โห นะครับ เดี๋ยวลองไปนั่งหลังตำแหน่งผู้บริหารกัน ว่าจะนั่งสบายขนาดไหนครับ นั่งตำแหน่งผู้บริหารนะครับ ก็คือหลังซ้ายเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะนั่งตรงนี้กัน แล้วก็ด้านขวาปล่อยว่างไว้นะครับ มีคนขับนะสมมุติ มาดูที่วางขาก่อน นี่ เหลือเกินฟุตน่ะ ดุกสูง 173 นะ เพราะฉะนั้นคนที่สูง 180 กว่า 190 ที่วางขาก็ยังเหลือนะครับนะตรงนี้เป็นช่องใส่เอกสารนะครับ ก็ สภาพยังโอเค เนี่ยแล้วก็คาดแบบ ลายไม้มาตรงนี้ด้วยสวยมากๆนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น ปลั๊กจุดบุหรี่ซึ่งก็เอาไว้ชาร์จแบตนั่นแหละฮะ ครับ มาดูด้านซ้ายเนาะ สวิตช์ ควบคุมในส่วนของ ม่านนะครับ ตรงนี้เป็น ส่วนของควบคุมซันรูฟนะครับผมนะ นี่ซันรูฟด้านหลังก็มุมมองจะเป็นแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะ โอเค ดูสภาพเบาะ สวยๆนะครับ แล้วก็นี่เลย เปิดลงมานะครับ ตรงนี้เป็น ที่ปรับแอร์นะครับผมแล้วก็ ตัวเบาะอุ่นนะครับ ช่องวางแก้วน้ำแบบนี้นะฮะนี่ หรูหราหมาเห่ามากนะครับไฮโซสุดๆนะฮะ ที่เก็บของนะครับ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ที่ใส่ First Aid แต่ First Aid ไม่อยู่แล้วก็เป็นช่องเก็บของอีกช่องหนึ่งนะครับ โอ้โห คืออยากจะบอกว่าถ้ามีคนขับให้นั่งเนี่ยคันนี้นี่ฟินสุดๆ สุดยอดจริงๆ เป็นรถที่หรูด้วยดูดุดันด้วยตัวรถ Audi รุ่นใหญ่เนี่ยก็จะดูแบบหน้าดุดุถูกใช้ประกอบภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับในหนังฮอลลีวูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า Q8 Q3 หรือรุ่น RS ที่เป็นรุ่นเครื่องแรงต่างๆนะครับรวมไปถึง A8L คันนี้ด้วย นั่งสบายสวยๆ 1,189,000 เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้า Audi A8L คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ครับผมก็เรียบร้อยกันไปสำหรับ สารพัดออปชันที่แทบจะพูดไม่หมดสำหรับ A8L คันนี้นะครับผม มาทวนกันสักนิดนึงนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2013 นะ เลขไมล์124,000นะครับ ราคา 1,189,000 ถือว่าคุ้มมากๆ ได้ออปชันเต็มๆ ได้รถสภาพสวยๆ แบบนี้นะครับผม มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ผู้บริหารที่มีคนขับโอ้โหนั่งหลังสบายมากๆ เหมือนที่ดุ๊กลองนั่งเนาะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา แทบจะเหยียดขาจนสุดอยู่แล้วนะครับ ใครอยากได้ รถที่มีคนขับแล้วนั่งสบายๆ ติดต่องานติดต่อธุระคันนี้ได้เลยตอบโจทย์ หรือครอบครัวไหนอยากได้ซีดานขนาดใหญ่ ขับก็โอเค นั่งก็สบายประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้ก็ตอบโจทย์อีกเช่นเดียวกัน เพราะว่า Audi เป็นรถที่ขับสนุกมากๆ แล้วพอมาเป็นฐานล้อยาวเนาะโอ้ก็นั่งสบายมากๆอีก 4 คนเท่านั้นนะครับ 5 คนนั่งไม่โอเคแล้วนะครับ 4 คน นั่งสบายๆแบบชิลไปได้เลยทั่วประเทศไทย ถ้าสนใจยังไงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ด้านบนที่เราได้ขึ้นให้ไว้นะครับ หรือแน่นอน โทรมาคุยกันครับ น้องแจมรอรับสายอยู่นะครับ คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับเทิร์น คันนี้ถ้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์สูงสุดได้เกือบเต็ม นะครับ ครับผมแล้วถ้าใครอยากจะอัปเดตรถใหม่นะครับ เข้าไปดูได้ที่เว็บ iknowname.com นะครับ เรามีเว็บไซต์เปิดไว้ให้เช็ครถใหม่กับรถ in stock กันแล้ว คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนทิ้งท้ายก็เช่นเคยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรากัน วันนี้ดุ๊กขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ